ที่อกหักนะคะ ก็เพราะว่าเราก็คิดว่าแบบทะเลเขาจะสวย
กินไม่ได้
อาหารเนี่ยคือไม่ได้เลยนะคะคมนาคมขนส่งเป็นแบบนี้ค่ะ บีบแตรกันวุ่นวายปุ้มปุ้มปิ้มปิ้มถุงพลาสติกกับถุงขนมกรอบแกรบอะที่กินเสร็จแล้วอะคือกองอยู่ในสนามบินโอทาวในไคโร คือมันเต็มไปด้วยขยะทุกคนค่ะ แล้วมันก็เต็มไปด้วยแบบคนไร้บ้าน มันก็เต็มไปด้วยแบบตราข้างนอกแก้วข้างนอกรูปลักษณ์เนี่ยเหมือนคล้ายๆสตาร์บัคเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆว่าเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย เราก็อาจจะคิดว่าเป็นสตาร์บัคจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะดี
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนสามีภรรยานะคะ พาทุกๆคนมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นประเทศที่แมวเนี่ยไม่อยากจะมาอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือประเทศอียิปต์นั่นเองค่ะ อียิปต์ไหมคะ
ใช่ครับ
อียิปต์อดีชอบไหมคะ
ชอบมากครับ
อดีชอบมากเหรอ
พรุ่งนี้ไปทำงานไปดำน้ำ
พรุ่งนี้ไปดำน้ำพรุ่งนี้ไปดำน้ำ
ครับ
ทุกคนคะอาดีอะชอบนะคะ เพราะที่นี่มีทะเลนะคะ แต่สำหรับตัวแมวแล้วนะคะแมวจะบอกว่า ถ้าเกิดว่ามีคนมาถามมาว่าเคยไปมาหลายประเทศแล้วนะบนโลกใบนี้เนี่ยแมวเนี่ยมีไหมประเทศที่แบบว่าไม่ชอบหรือพูดไม่พูดอวย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะไม่กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยคือกับเพื่อนสนิทแมวเนี่ยแมวกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วก็เล่ากันอย่างแบบดุเด็ดเผ็ดมันนะคะ แต่ว่ากับท่านผู้ชมเนี่ยคือไม่กล้าพูดนะคะ ก็ไม่กล้าเล่าก็ไม่กล้าบอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีโอกาสมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังก็แล้วกันค่ะ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะทำไมแมวถึงไม่ชอบประเทศอียิปต์นะคะ ทุกคนมันจะบอกว่าประเทศอียิปต์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นประเทศที่สวยงามนะคะ เป็นประเทศแห่งวัฒนธรรมที่เก่าแก่และล้ำค่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยได้อ่านข่าวนะคะ หรือว่าใครที่จำกันได้เวลาเราเรียนแบบวิชาสังคมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบตอนเด็กๆ เราเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของประเทศอียิปต์เนี่ยแน่นอนเลยใช่ไหมคะแล้วก็สำหรับตัวแมวเองนะคะ ก่อนที่แมวจะมาที่นี่นะคะ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยแมวเนี่ยได้ทำการบ้านมาหนักมากนะคะ แล้วก็เตรียมตัวมาในเรื่องของประวัติศาสตร์เลยนะคะ เพราะแมวเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของพระนางคลีโอพัตรานะคะ ก็คือชอบมากทั้งการแต่งตัวการแต่งหน้านะคะ การเทคนิคความงามต่างๆ นานาของนางนะคะ คือประทับใจพระนางเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมากับอาดีนะคะแล้วก็มาเที่ยวเมืองนี้นะคะ คือเมืองตากอากาศนะคะ เมืองฮัวร์กาดานะคะ แล้วเราก็ออกไปเที่ยวที่ไคโรเนี่ยประมาณ 3 วันนะคะ แล้วก็ แมวเนี่ยก็ไปตามหาพระนางคลีโอพัตรานะคะ อันนี้คือเรื่องแรกก่อนที่รู้สึกว่า รู้สึกอกหักนะคะ ก็คือปรากฏว่าพระนางคลีโอพัตราเนี่ยท่านน่ะไม่ได้เติบโตแล้วก็เรื่องราวของท่านน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้เจอกับพระนางคลีโอพัตรานะคะ แต่ว่าเราก็จะเจอกับพระนางเนเฟอร์ติติแทนนะคะ ซึ่งก็เป็นคนที่สวยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นคนเก่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นยุคหลังของพระนางคลีโอพัตราแล้วนะคะ พระนางคลีโอพัตราเนี่ยมาก่อนนะคะ แล้วพระนางคลีโอพัตราเนี่ยอยู่ที่ไหนล่ะเรื่องราวของท่านประวัติศาสตร์ของท่านหรือว่า เป็นสุสานหรือว่าพิพิธภัณฑ์ของท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งเมืองอเล็กซานเดรียเนี่ยถ้าดูตามแผนที่นะคะ จะอยู่ภาคเหนือนะคะของประเทศอียิปต์นะคะ ก็คืออยู่ตอนท้ายของแม่น้ำไนล์นะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นประเทศกรีซนะคะ สามารถทะลุไปแบบ ตุรกีก็ได้ โครเอเชียก็ได้อะไรแถวนั้นนะคะ ซึ่งแมวเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ เพราะว่า search หาข้อมูลก็คือว่าเมืองอเล็กซานเดรียเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆค่ะทุกคนที่เล็กมากอาจจะแบบไปเที่ยวแค่วันเดียวหรือว่า 2 วันจบอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องบินไปนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถนั่งแท็กซี่ไปได้นะคะ แล้ว อกหักเรื่องที่2นะคะ ก็คือว่าแมวเนี่ยมาเที่ยวเมืองที่มันเป็นเมืองท่องเที่ยว ทางชายทะเลนะคะ ก็คือเมืองนี้นะคะ ก็คือเมืองฮูกาดานี้นะคะ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อมากค่ะ เมืองฮูกาดานี้นะคะ จะเป็นเมืองที่โด่งดังแบบที่สุดแล้วนะคะ เป็นเมืองที่แบบว่า popular right is very famous for the beaches and everybody do snorkeling like Adi tomorrow ไปดำน้ำนะคะ อะไรแบบเนี้ยคนยุโรปเนี่ยก็จะบินมาแถวเนี้ยกันเยอะนะคะ โดยเฉพาะคนเยอรมัน คนฝรั่งเศส แล้วก็คนสวิสเนี่ยคือมาเยอะมาก ได้ยินแต่ภาษา เยอรมันนะคะ เยอะสุดเลยนะคะ งงไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีภาษาสวิสเยอรมันด้วยนะคะ ที่อกหักนะคะ ก็เพราะว่าเราก็คิดว่าเออแบบทะเลเขาจะสวยเหมือนกับทะเลไทยอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขาเรียกว่า Red Sea นะคะ หรือว่าทะเลแดง ทะเลแดงเนี่ยคือปะการังเขาสวยจริงค่ะทุกคนค่ะ น้ำทะเลทรายสีขาวนะคะ ของทะเลทรายนะคะพาดผ่านสีฟ้า สีครามของน้ำทะเลที่แมวเนี่ยนำเสนอไปตอนต้นนะคะ คือมันก็สวยดีนะคะ สวยมากด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่มีหาด ก็คือบ้านเราอะถ้าเกิดว่าทะเลสวยๆของเมืองไทยอะคือเราจะต้องมีทั้งแบบ ทะเลที่สวยใช่ไหมคะปะการังที่งามใช่ไหมคะอาหารทะเลอร่อยใช่ไหมคะแล้วก็มีชายหาดที่ขาวละเอียดอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแบบนั้นนะคะเขาก็จะมีแบบชายหาดเหมือนกันจะเป็นหาดแบบสั้นๆ จะเป็นแบบ short beach แต่ไม่ใช่ long beach นะคะฉะนั้นคือแมวก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ นอยจังเลยคือมาแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผิดหวังนะคะอ่ะอันต่อไปนะคะก็คือเรื่องของอาหารค่ะทุกคนค่ะอาหารเนี่ยเป็นต้องบอกว่ามันเป็นรสนิยมของใครของมันเนาะแม้ว่าอาจจะรสนิยมไม่ดีก็ได้นะคะ แต่แมวเนี่ยเป็นคนที่กินง่าย แล้วก็สามารถกินอาหารได้ทั้งโลกแล้วนะคะอันนี้คะอาหารเป็นยังไงคะ If you have to give point out of 10 how many points
อาหารนี่ไหมครับ
อาหารที่นี่
อาหารที่นี่อ๋อ
แมวกินได้ไหมครั้งที่แล้วอะ last time อะ
กินไม่ได้ 1 point
1 point
0 point.
1 point หรือ0 point เห็นไหมคือมีคนยืนยันนะแมวไม่ได้แบบมโนเองนะคะ ทุกคนค่ะ คืออาหารอาหรับหรือว่าอาหารแขกหลาย ๆ ประเทศอะคือแมวสามารถกินได้นะ แต่อาหารที่เนี่ยคือแมวกินไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมาเที่ยวแบบอาทิตย์กว่า 10 วันอะน้ำหนักลงซึ่งเวลาปกติแล้วเวลาแมวไปเที่ยวหรือว่าแมวไปเวเคชั่นอะไรอย่างเงี้ยแมวจะกินเยอะมากนะคะ แล้วก็น้ำหนักจะขึ้นตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกิน แต่คือตอนนั้นคือกินไม่ได้อาหารแบบขนาดพักในโรงแรม 5 ดาวนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยก็คือ include อยู่ในนั้นแล้วนะคะ ก็กินไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ คือแบบ I have mama with me. No, I don't bring mama. I bring some chili paste.
You forget to bring.
But I bring some chili paste, you remember?
Yeah, chili paste. Yeah.
แม้ว่ามีกระปุกของน้ำพริกตาแดงนะคะ เอามาด้วยนะคะ ก็ตอนเช้าเนี่ยเขามีข้าวสวยนะคะข้าวสวยของที่นี่ก็จะแบบเนาะแหลมๆลีบๆเนาะก็เอาอีข้าวสวยนั่นแหละ มาคลุกกับน้ำพริกตาแดง แล้วก็กินกับไข่ต้ม แค่นั้นเลย อย่างอื่นคือกินไม่ได้เลย ทุกอย่างคือมัน ทุกอย่างคือแบบ ใส่ถั่ว ทุกอย่างคือแบบรสชาติเลี่ยน คือมันไม่มีรสชาติอะมันเป็นรสชาติของน้ำมันอย่างเดียวเลยอะคือมันเลี่ยนอย่างบอกไม่ถูกมันไม่มีความเค็มมันไม่มีความเปรี้ยว คือไม่รู้ค่ะ อาหารประเทศอื่นเนี่ยเอาเป็นว่าแมวกินได้นะแต่อาหารของอียิปต์เนี่ยแมวกินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนประกอบทุกอย่างที่บ้านเรามีนะคะเขามีมะนาวเขามีมะละกอเขามี ผักผลไม้ทุกอย่างเพราะว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองร้อนถูกไหมเขาปลูกทุกอย่างเขามีเหมือนเราทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าจะว่าเขาไม่รู้จักวิธีการปรุงก็ไม่ได้เพราะว่าอาหารบ้านเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอาหารเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันตัวสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ อันต่อไปนะคะ ทุกคนก็คือการเดินทางคมนาคมนะคะ ขนส่งที่นี่นะคะ คือ What is that? Thai restaurant?
No,
ตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านอาหารไทย
back.
เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วที่เรามานะคะ กินไม่ได้เลยนะคะ มีร้านอาหารไทยอยู่หนึ่งร้านนะคะ ที่เรา
No, I mean.
กินได้นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ร้านนั้นนะปิดไปแล้วนะคะ เรา search ดูนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องออกมาเดินหาอาหารไทย ไม่รู้ว่าอาหารที่โรงแรมเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยเราเพิ่งมาถึงใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราถึงจะกินอาหารเช้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวนะคะ ว่าอาหารเช้าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ อาหารเนี่ยคือไม่ได้เลยนะคะคมนาคมขนส่งเป็นแบบนี้ค่ะ บีบแตรกันวุ่นวายปุ้มปุ้มปิ้มปิ้มว้าย ก็คือว่า บ้านเมืองเขาไม่ค่อยมี ไม่มี เลยดีกว่า เรียกว่าไม่มีเลยก็ได้นะคะ เขาไม่มีสะพานลอยนะคะ แล้วก็ ม้าลายเนี่ยหาไม่ได้เลยอย่างเมืองไทยเนี่ย มีม้าลายแต่ว่าคนไม่หยุดให้ก็ว่าแย่ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เนี่ยคือไม่มีม้าลายเลยค่ะ แล้วเวลาจะข้ามถนนนะคะ ก็คือแบบว่าต้องข้ามเอากันตามมีตามเกิดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก แล้วก็ไม่มีรถบัสนะคะ ไม่มีรถไฟนะคะ ในเมืองเองก็ไม่มีนะคะ คือไม่มี ขนส่งมวลชนนะแล้วก็เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะต้องคอยเรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ก็จะอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เราเรียกแท็กซี่นะ สรุปแท็กซี่จะเรียกเรานะคะแท็กซี่ก็จะเรียกเราแล้วเมื่อกี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แมวเนี่ยเดินแล้วก็แบบผลักอันนี้ไปเมื่อกี้ก็คืออย่างเงี้ยพื้นนะคะตามต้นไม้นะคะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นกันหรือเปล่านะคะ นี่อันนี้เห็นชัดเลยเดี๋ยวก่อน เนี่ยแบบเนี้ย คือมันจะมีความ มันดูเหมือนสะอาดนะคะมันดูเหมือนสะอาดมากเลยนะคะแต่มันจะมีความขี้นกมันจะมีความ ยาง ของลูกใดๆลูกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาเราเดินอ่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะก็คืออากาศเนี่ยสะอาดสะอ้านมากนะคะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยคืออาจจะไม่ค่อยได้สะอาดสะอ้านมากมายทุกคนคะแมวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเป็นคนที่แบบสะอาดอะไรมากมายขนาดนั้นนะอย่างเมืองไทยเรานะคะหรือว่าไปประเทศอื่นๆที่แมวไปมานะคะอายุตัวอย่างเช่นปารีสอย่างเงี้ยหรือโรมอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะคือแมวอาจจะไม่ได้ถ่ายจุดที่มันแบบบงๆมาหรือว่าจุดที่มันสกปรกมานะคะทุกที่ทุกประเทศมันมีหมดนะคะแบบจุดที่มันไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยสวิตเซอร์แลนด์เองก็มีนะคะนอร์เวย์เองสแกนดิเนเวียคือมีทุกที่ค่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยคือมันอาจจะเยอะนิดนึงนะคะเยอะขนาดไหนคะทุกคนก็คือว่าเวลาเราเดินออกจากเครื่องบินอะเมื่อเช้าเนี้ยคือนั่งเครื่องบินมาใช่ไหมคะพอเราเดินออกจากเครื่องบินปุ๊บอะยังอยู่ในสนามบินนะยังอยู่ใน airport นะคือถุงพลาสติกอะถุงพลาสติกกับถุงขนมกรอบแกรบอะที่กินเสร็จแล้วอะคือกองอยู่ในสนามบิน ในสนามบินนะคะทุกคนคือนึกสภาพอยู่นะว่าในสนามบินนะแล้วเวลาแมวไปช้อปปิ้งอ่ะไปซื้อของในห้างอะไรอย่างเงี้ยในห้างเนี่ยเวลาเขาซื้อเสื้อผ้าเสร็จอะค่ะอาจจะไม่ทุกที่นะคะอาจจะไม่ใช่ทุกคนด้วยนะคะแต่เท่าที่แมวเห็นนะคือเขาก็จะดึงเสื้อผ้าที่เขาต้องการรองเท้าที่เขาต้องการเนี่ยออกจากกล่องออกจากถุงอะแล้วเขาก็จะเอาพวกกล่องพวกถุงพวกนั้นอะคือเอาวางไว้แถวนั้นเลยเอาวางไว้ข้างๆทางแบบข้างทางไปเลยแถวนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยคือแบบมันต้องขนาดนี้เลยเหรอที่ตกใจแล้วที่แบบว่าเรียกว่ารับไม่ได้นะคะก็คือว่าการเดินออกมาจากเครื่องบินแล้วก็เดิน jetway ที่จะไป terminal หรือว่าจะเดินไปที่ตม.ค่ะแล้วก็มีขยะคือแบบอยู่ตาม jetway ไปด้วยอย่างเงี้ยคือขยะคือเรียงรายเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันทำไมถึงไม่รักษาความสะอาดกันแล้วหรือว่ามันพนักงานทำความสะอาดไม่พอเหรอหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันสะอาดถึงขนาดที่ว่าต้องแบบเราสามารถลงไปนอนได้ไหมหรือว่าเราสามารถแบบว่าถอดรองเท้าเดินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแม้ว่าไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะคะคือ นึกดูว่าในห้างสรรพสินค้ากับใน airport อะแล้วมี ถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊บน้ำที่กินแล้วไม่ได้เอาวางไว้นะเหมือนแบบ เอาแบบแก้วน้ำแมคโดนัลด์แล้วก็คือแบบโยนไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าแบบ มันต้องรักษาความสะอาดกันนิดนึงนะคะตรงนี้เป็นที่ที่ใกล้ที่โรงแรมแมวอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความสะอาดแบบให้เห็น บริเวณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าแมวไปบริเวณอื่นน่ะ แมวก็ไม่อยากนะที่จะแบบถ่ายรูปมาฝากให้ทุกคนดูนะคะแต่ก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะเพราะทริปนี้เนี่ยนี่น้องอูฐนะคะ เพราะทริปนี้อ่ะ camel น่ารักไหม
Yeah.
You want to buy home ไหม
<laughs> Bring home. <laughs>
คือจริงๆแล้วว่าจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสนะคะ แมวเนี่ยก็ให้โอกาสเสมอนะคะ อย่างทริปเนี้ยแมวก็คุยกับดีว่าเราจะไปที่ไหนดีเราจะไปตูนิเซียไหมหรือว่าเราจะไปโอมานดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปแบบซาอุดิอาระเบียไปประเทศที่เราไม่เคยไปอะค่ะ เพราะว่าอเมริกาหรือว่าเป็นอเมริกาใต้เงี้ยเราก็พูดกันนะคะ อยากจะไปแบบพุนตากาน่าอยากจะไปคังคูนเม็กซิโกอะไรเงี้ยแต่ว่าอดีบอกว่ามันไกลนะคะ เสียงดังกันใช่ไหม อาดีบอกว่ามันไกลไปนะคะ ดังนั้นอะไรที่มันไกลไปเนี่ยเราก็จะยังไม่เดินทางไปก็แล้วกัน เพราะว่าเราสองคนเนี่ยยังจะต้องใช้วันหยุดครั้งนี้vacation ครั้งนี้ในการไปย้ายบ้านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับไปย้ายบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือโอเคมาเที่ยวกันก่อนนะคะ ให้แบบพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วครั้งนี้ค่ะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่แมวให้โอกาสนะคะ แมวจะพยายามไม่นั่งรถนะคะ เพราะว่ารถติดมากนะคะ แล้วก็พยายามจะไม่เดินข้างนอกนะคะ เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยมันจะมีโอทาวใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เนี่ยคือโอทาวเขาเนี่ย มีแต่ว่าโอทาวในไคโรคือมันเต็มไปด้วยขยะทุกคนค่ะแล้วมันก็เต็มไปด้วยแบบคนไร้บ้าน มันก็เต็มไปด้วยแบบ คือแมวไม่ได้กลัวอาชญากรรมนะ แต่เพียงแค่ว่าแมวเป็นคนที่ไม่ได้ชอบประเทศที่มันไม่สะอาดแค่นั้นเอง คืออาจจะไม่ต้องสะอาดถึงขนาดแบบโอ้ยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบอย่าให้มันแบบมีหนูหรือมีงูวิ่งตามถนนอะไรเงี้ย อันนี้คือที่เราเห็นมันเป็นแบบนั้นไง แล้วอาจจะอธิบายบอกทุกคนไม่หมด แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆนะคะ ซึ่งแมวก็มีความรู้สึกว่ามัน แมวอะรับไม่ได้นะคะ คนไหนที่เคยมาเที่ยวโซนอาหรับนะคะ คนไหนนะคะที่เคยมาเที่ยวประเทศอียิปต์แล้วนะคะ คือถ้ามากับทัวร์เนี่ยอาจจะไม่เจอเหมือนที่แมวเจอนะคะ แต่ว่าแมวเนี่ยคือมากันเองนะคะ ก็คือแบบไม่ได้backpack เลยนะคะ ก็คือแบบเราก็จองแบบจองทัวร์แบบเป็นวันๆซื้อทัวร์จากโรงแรมเลยนะคะ แล้วก็พักโรงแรมดีด้วยนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะที่ว่าให้โอกาสเนี่ยหมายถึงว่าแมวเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอากาศที่นี่ดีมากนะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกค่ะ ทะเลเรดซีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยในการดำดูปะการังใต้น้ำนะคะสำหรับอดีนะคะสำหรับสามีนะคะเพราะแมวไม่ดำน้ำเนาะดังนั้นคือแมวก็เลยจะมองว่าถ้าเรามาครั้งนี้เราอาจจะ อยู่โรงแรมที่ดีกว่าเดิมไปอีกนะคะ อ่านรีวิวให้มันแบบดีๆ ไปเลยนะคะ แล้วก็ กินนอนอยู่ในโรงแรมไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอาหารไม่อร่อยเนี่ยไม่เป็นไรนะคะเพราะครั้งนี้เนี่ยแมวรู้แล้วนะคะแมวเตรียมน้ำพริกมาแมวเตรียมมาม่ามาแมวเตรียมแบบว่าอาหารที่พอจะประทังชีวิตได้นะคะ แล้วก็ไปหาของกินเอาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือคนน่ะน่ารักค่ะทุกคนค่ะ คนที่เนี่ยน่ารัก เพราะว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมิตรสูงเนาะคือแขกอาหรับหรือว่าแขกอียิปต์เขาจะมีความเป็นมิตรสูง friendly my friend my lady อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ treat เราดีมากๆ <laughs> right อูไปเลยไหมคะ อูไปเลย อูไปเลย อูไปเลยทุกวันนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่น่ารักนะคะ แต่ในยะหนึ่งอ่ะคือประเทศที่เขาลำบากเนี่ยเขาก็อยากจะมีรายได้ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นวิธีหาเงินนะคะ เป็นวิธีการที่จะทำมาเลี้ยงชีพนะคะ แต่ต้องไม่หลอกลวงกันนะคะ อย่างที่นี่เนี่ยถามว่าเป็นการหลอกลวงไหมแม้ก็ถือว่า ไม่ได้เป็นการหลอกลวงซะเลยทีเดียวนะคะ แต่เป็นการแฝงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางที่เนี่ยติดป้ายไว้ว่าเป็น Starbucks นะคะ ตราข้างนอกแก้วข้างนอกรูปลักษณ์เนี่ยเหมือนคล้ายๆ Starbucks เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆว่าเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าเป็น Starbucks จริงๆนะคะ ซึ่งแมวกาดี้เนี่ยก็เข้าไปนะคะ แล้วก็ตกใจนะคะ แต่คือเราเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพที่นี่ไม่แพง เราก็คิดว่าโอเคเราก็ถือว่าเราก็เฉลี่ยรายได้ให้กับร้านค้าร้านอื่นด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็คือเหมือนกับอยู่ดูไกลๆก็เหมือนจะถูกหลอก แต่ว่า เราเป็นผู้บริโภคเราสามารถปฏิเสธและเดินออกมาจากร้านได้ แต่ว่าเรายินดีที่จะ ใช้บริการนะคะ แล้วก็เข้าไปกินนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าโอเคกันไปก็เป็นเรื่องราวที่แบบสนุกสนานเอามาเล่าสู่กันฟัง บางร้านก็คือแบบข้างหน้ามีป้ายเหมือนแมคโดนัลล์อย่างเงี้ย มีป้ายเหมือนพิซซ่าฮัทอะไรอย่างเงี้ย แต่เข้าไปข้างในคือบะจ้าย ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ก่อนหน้านี้คือเป็นแบบนั้นแมวก็เดินออกมาเลยนะคะ ก็ไม่ได้เสียใจเราก็มีความรู้สึกว่าเออ มันเป็นวิธีการหาเงินของเขานะคะ แต่ว่าครั้งนี้คือก็คิดแล้วนะว่าจะต้องดูให้ดีๆนะ อุ้ยเห็น Starbucks ดีใจมากเลย อยากกินแบบ ชาเย็น อยากกินแบบว่ากาแฟเย็นอะไรอย่างเงี้ย สรุปว่า it's not Starbucks, right?
It doesn't feel like real stuff, but
<laughs> Sorry about that ค่ะไมชัน
<laughs>
แล้ว
it was cheap.
Yes, it was cheap.
It was 5, 6,
That's why I explained to everybody
5, 6 francs for us.
we are okay about this.
Two time food, two drinks.
Yes.
200 Thai baht.
ใช่200 บาทเนาะ200ไทยบาทเนาะ
200, 250. Real Starbucks doesn't deliver the food. It's the plastic, cheap plastic like this.
Your Starbucks doesn't do like this, right?
No, it's a cheap plastic plate and
เขาเอาจานพลาสติกแบบถูกๆอ่ะแล้วเอามาใส่ขนมให้เราเอามาวางอะไรให้เราอะไรเงี้ยโอเคอ่ะก็ถือว่าอันนี้ถือว่าเรายินดีที่จะเข้าไปใช้บริการเขานะคะ
fork. Very cheap.
ไม่ว่ากันนะคะอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ อันสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วมีเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าคิดอะไรได้เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังอีกนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ อันสุดท้ายนะคะที่แมวคิดว่าน่าเสียดายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบผิดหวังเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็คือพีระมิดค่ะทุกคนค่ะคือเรามาเที่ยวอียิปต์อะเราก็ต้องอยากจะเห็นครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหมคะพีระมิดพีระมิดกีซ่าสฟิงซ์หรือว่าจะเป็นลุกซอร์เป็นแบบ หลุมศพของพระมหาชินีอะไรอย่างเงี้ยคือแม้ว่าคือไปดูหมดเลยนะครั้งที่แล้วคือไปมาหมดแล้วนะคะ ครั้งนี้จะไม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาไปดูของจริงอ่ะ มันไม่เหมือนกับเราเห็นในรูป คือพีระมิดอ่ะเสียดายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันถูกทำลายไปเยอะมากเลยนะคะ คือ ในส่วนที่มันน่าจะเป็นเหลี่ยม มันก็ดูใกล้ๆอ่ะมันดูไม่เป็นเหลี่ยมแล้ว หิน เราก็จะเห็นเลยว่ามีหินหลายจุดนะคะ ที่โดนแบบดึงออกไปนะคะ ตอนที่แบบมีสงครามมุสลิมเข้ามาอะไรเงี้ยก็คือมีการ เปลี่ยนศาสนาการเปลี่ยนขั้วความเชื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยคือได้ความเชื่อมาจากโรมันใช่ไหมคะก็เป็นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นมาก็จะมีคนทางอาหรับเข้ามาอะไรเงี้ยคือเรื่องของการรบราฆ่าฟันหรือว่าเปลี่ยนขั้ว ถามเชื่อทางศาสนาเนี่ยคือมันมีทุกที่ในโลกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคือณตอนนั้นจุดนั้นเนี่ยแม้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนสมัยนั้นนะคือคิดยังไงนะคะทำไมถึงแบบไปเอาหินของ พีระมิดออกมา ก็อย่างว่าแหละนะตอนนั้นมันยังไม่เก่าแก่ คนก็อาจจะไม่ได้คิดว่าอีกพันปี 2,000 ปี มันจะกลายมาเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะไรเงี้ยสฟิงซ์แบบจมูกหายบ้างนะคะ แล้วก็รอบข้างบริเวณของกีซ่าค่ะ ที่เป็นพีระมิดแล้วก็สฟิงซ์ที่เป็นจุดที่แบบ a must ที่ต้องมาดูอ่ะกลายเป็นว่าคือสกปรกนะคะ ก็เต็มไปด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็ขยะเยอะมากนะคะ คือแม้ว่าเสียดายมากกว่านะคะ เสียดายที่สิ่งที่เราอยากจะเห็นเสียดายที่แบบเฮ้ยนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ เราจะได้มาเห็นแล้วนะอะไรเงี้ยคือเรามาเห็นนะเราก็ดีใจนะ เราก็ตื่นตาตื่นใจนะ แต่ว่าพอเราเห็นไปแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าแบบ มันเสียดายอ่ะ มันเสียดายอ่ะ คือจริงๆแล้วอาจจะต้องแบบถ้ารัฐบาลร่วมมือกันกับประชาชนนะคะ ภาครัฐภาคเอกชนจับมือกันอะไรเงี้ย อาจจะซ่อมแซมหรือว่าอาจจะทำขึ้นมาทดแทนเหมือนบ้านเราเมืองไทยเราอ่ะ วัดไหนสถูปไหนหรือว่าเจดีย์ไหนที่มันแบบเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติเราอะไรเงี้ย เราก็จะแบบร่วมมือกันใช่ไหมคะ ช่วยกันแบบว่าทนุบำรุงอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเขาอาจจะทนุบำรุงบ้างนะ เพราะแมวก็เห็นเขาปิดหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ บางส่วนที่ยังขุดอยู่ก็ยังมีนะคะ เพราะว่าโอ้โหอียิปต์เนี่ยต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ไปดูมาแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้พาไปเที่ยวไคโร หรือว่าไม่ได้พาไปดูแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ เดี๋ยวแมวจะเอารูปแปะๆไปก็แล้วกันนะคะ ที่แมวเคยไปมานะคะ คือถามว่าประทับใจไหมประทับใจมาก ประทับใจที่ได้เห็นมากๆ แต่คือก็เสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกมากกว่า เสียดายมากกว่าเสียดายใช้คำว่าเสียดายเนี่ยจะถูกที่สุดแต่ไม่ใช่เสียความรู้สึก ไม่รู้สึกว่าเสียใจหรือยังไง คือรู้สึกว่าเสียดายที่มันไม่สมบูรณ์แล้วมันไม่ได้สวยเหมือนกับที่เราเห็นในภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละก็คือหลักๆนะคะที่ไม่ประทับใจประเทศนี้นะคะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะทริปนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็คือกะว่าจะอยู่โรงแรมนะคะ แล้วก็จะใช้ชีวิตพักผ่อนจริงๆนะคะ แล้วก็จะเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะคะ ก็คิดไปคิดมาจะพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะงั้นเราก็เปิดคลิป ด้วยเรื่องราวเรื่องนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็อย่าดราม่านะคะ มันก็ต้องมีที่เราชอบที่เราไม่ชอบนะคะ คนไทยเราเวลาเราไปเที่ยวจังหวัดไหนก็ตามแต่ในประเทศอะมันก็ต้องมีเนาะที่ที่เราชอบมากที่เราประทับใจมากกับที่ที่เราเฉยๆอะไรเงี้ยสำหรับแมวนะ ถ้าแมวไม่ชอบหรือว่าแมวเกลียดชังจริงๆอะแมวก็อาจจะไม่ให้โอกาสแล้วอาจจะไม่กลับมาอีกก็ได้นะคะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนที่แมวบอกว่าแมวก็ยังกลับมาอยู่คำว่าไม่ชอบเนี่ยหมายความว่าถ้าเอาทุกประเทศรวมกันที่แมวเคยไปมาแบบ 20-30 กว่าประเทศมารวมกันเนี่ย ประเทศนี้จะเป็นประเทศที่อยู่แรงอันดับสุดท้ายแค่นั้นเองนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่า เกลียดคนที่นี่ฉันจะไม่มาอีกเคยโดนปล้นจี้อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ประเทศที่แบบแมวโดนแบบ อ่ะอย่างอยู่ที่โรมอิตาลีอย่างเงี้ยแมวโดนขโมยกระเป๋าเงินอย่างเงี้ยแล้วก็เงินหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นน่ะแมวก็ไม่ได้เกลียดประเทศนั้นนะคะ เพราะเราก็รู้ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของระดับชาติด้วยนะคะ มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึก มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัวของเราอ่ะเอาอย่างนั้นก็ดีกว่านะคะ เรากับสามีนะคะเพราะเราคิด ใกล้กันนะคะ ก็เป็นว่า เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะหาร้านอาหารไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้อยากกินอาหารไทยไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเจอนะคะ เดี๋ยวก็ไปกินอาหารไทยที่ เมืองฮูกาดาประเทศอียิปต์กันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนึงเนาะว่าของกินน่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ครั้งนี้จะกินได้ไหมน้ำหนักจะลงหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะป่ะ เราใกล้แล้วล่ะ
วันนี้กินอาหารไทยครับ
กินอาหารไทยไหมคะ
ครับกินอาหารไทยที่อียิปต์ครับ
Finally กินอาหารไทยที่อียิปต์แล้วเพราะว่าอาหารอียิปต์กินไม่ได้
<laughs>